สวัสดีครับอาร์โตต้านครธนครับ วันนี้พามาชมตัว Fortuner Leader ตัว G นะครับ ราคา 1,400,000 บาทครับ คันนี้มีการตกแต่งพิเศษด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ arttoyotanakornthon ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมกับตัว Leader นะครับ กับคันตกแต่งนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งบอกก่อนครับ เรามีโปรโมชั่น แถมให้แบบนี้เลยนะครับผมกับคันด้านหลังก็มีการตกแต่งให้แบบ จบที่ศูนย์เลยนะครับผม แจ้งโปรโมชั่นเบื้องต้นก่อนครับสำหรับโปรโมชั่น Fortuner ตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99% ครับ เมื่อดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยก็คือได้รับการแต่งแบบนี้ไปด้วย รถเรามีหลายสีให้เลือกนะครับ เพื่อนๆสามารถสอบถามทักไลน์นะครับหรือไม่ก็แชทนะครับผมหรือว่า comment มาในช่องมีการตกแต่งยังไง แล้วก็มีโปรโมชั่นอย่างไรกันบ้างนะครับ เราจะมาไล่เรียงกันครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับกับตัว Fortuner Leader G ครับผมเช่นเคยครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเรื่องของอุปกรณ์เดิมๆวันนี้เราจะมารีวิวของแต่งนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง เพราะว่าเราแถมให้นะเพราะว่าเราแถมให้ นะครับ ผมอ่ะมาเริ่มกันด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็มีการตกแต่งในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับ อันนี้ของ vazooma อันนี้ให้ลูกค้าเลือกสีด้วยนะครับ เพราะจริงๆมันจะมีเรื่องของตัวแถบสีแดงข้างๆมา แต่ว่าอันนี้เราก็ เลือกให้แบบที่ลูกค้าต้องการ คืออยากได้แบบอะไรที่มันเรียบๆหรูๆหน่อยก็เอาเป็นแบบนี้ครับ มีความดุดันเล็กๆนะครับ กับตัวกระจังหน้าแบบต่อมาเป็นสีดำลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างครับผม มารวดเร็วนะครับล้อเดิมทีของตัว Fortuner Leader นะครับ จะเป็นตัว 18 นิ้วนะครับ เราปรับเพิ่มให้นะครับเป็น 20 นิ้วเลยนะครับ ก็เอาของตัว Legender นะครับผมมาเลยเราเบิกมาใส่ให้นะครับ แบบนี้สวยๆ เหมือนตัวรุ่นพี่กันเลยทีเดียว ด้านข้างเราก็มีติดตั้งเรื่องกันสาดครับ กรอบรองมือจับประตูนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ จะเป็นของตัว vazooma เช่นกันนะครับ ผมชอบตรงนี้ครับก็คือยังคงเหยียบได้อยู่นะครับ เหยียบขึ้นได้ แล้วก็ด้านบนอันนี้แถมให้นะครับ ก็คือเป็นแร็คหลังคา ลูกค้าเป็นครอบครัวใหญ่เผื่อไปเที่ยวนั่งกันเต็มแต่หาของใส่ไม่ได้ในรถไม่พอก็ข้างบนเลยครับ ขึ้นไปข้างบนกันแล้ว ติดตั้งให้ครับของ Carry Boy นะครับ แบบนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มกันเลยทีเดียวท้ายรถก็มีการตกแต่งในชุดสเกิร์ตเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เราไม่มีแถบสีแดงแล้ว คลิปก่อนเราจะมีแถบสีแดงลูกค้าเลือกที่จะไม่รับนะครับ เพราะว่าอยากได้ความแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็มีความดุดันก็คือเอาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มสปอยเลอร์ด้านหลัง เดิมที่เป็นสีดำนะครับ ของชุดแต่งเขาจะเป็นสีดำเรา ติดตั้งแบบสีเดียวกันเพราะลูกค้าแบบได้อะไรที่มันแบบกลืนๆกันไปนะครับแต่ได้ความสวยงามนะครับได้ความเท่อยู่ก็ติดตั้งเป็นสีเดียวกันเราทำสีให้เป็นแบบเดียวกันเลยแล้วก็มีโลโก้ vazooma มาให้แบบนี้นะครับฝาท้ายเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราก็มีเรื่องของตัวพรมปูพื้นนะครับ 6D ให้ทั้งคันเช่นเคยครับผมติดตั้งให้เลยหรูๆแบบนี้มีสีให้เลือกหลายๆสีด้วยนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับแล้วก็ได้สีทองสวยงามหรูหรากันเลยทีเดียว ฝาท้ายเดิมๆก็แบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับใช้งานได้ง่ายแล้วก็มีความทนทานได้ดีองค์ประกอบของตัวรถนะครับตอนนี้ก็คือจัดทรงมาให้นะครับทรงดีเลยทีเดียวคือครับก็เป็นแนวลุยด้วยแนวสปอร์ตได้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างแบบเต็มที่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะติดชุดแต่งก็ตามนะครับซึ่ง โปรโมชั่นแถมครับ แถมครับ ให้เลยนะครับเบ้ารองอะไรต่างๆคิ้วกันศาสตร์นะครับผมก็คือติดตั้งให้ อีกอย่างหนึ่งครับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับอันนี้ลืมไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษที่ได้แจ้งไว้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถทักมาถามได้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวโปรโมชั่นต่างๆต้องบอกก่อนนะครับโปรโมชั่นเราไม่ได้จบที่ดาว 25% เท่านั้นนะครับเราสามารถดาวเริ่มต้นที่0 บาทก็ได้นะครับเมื่อลูกค้าเนี่ยมีเงื่อนไขตรงตามกับที่เราตั้งอย่างเช่น เป็นเจ้าของรถครอบครองเกิน2ปีหรือเป็นพนักงานประจำก็สามารถใช้สิทธิ์ดาวเริ่มต้น0 บาทได้นะครับผมก็ใช้เงินออกรถแบบเบาๆนะครับแต่เรื่องการผ่อนอาจจะเป็นตาม step ของตัวราคาของเขาไปนะครับว่าลูกค้าเลือกเป็นแบบไหนอีกอย่างหนึ่งครับไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันเลยนะครับสามารถออกรถง่ายๆนะครับสอบถามได้ครับว่าตรงนี้จะทำยังไงนะครับแล้วก็ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ต่างๆทำได้นะครับเรามีบริการเรื่องของการส่งรถนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับผมโดยที่ว่าเราก็มีบริการให้ถึงที่นะครับสำหรับตัวโปรโมชั่นเหล่านี้เราก็อันนี้อยู่ในช่วงของเดือนกันยานะครับคาบเกี่ยวเดือนตุลาคมปี 2567 นะครับเพื่อนๆก็ทักทายมาถามได้ตามช่องทางที่อยู่ด้าน ในรอบๆนี้นะครับผมทั้งเบอร์โทรต่างๆนะครับ เพื่อนๆโทรมาถามก่อนนะครับว่ามันได้ไหมยังไงนะครับมีอะไรให้ช่วยเราก็ยินดีนะครับที่จะแนะนำนะครับข้อมูลไปให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถ หล่อๆแบบนี้นะครับหรืออาจจะอยากได้ลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองอีกแบบนึงนะครับก็ทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ comment มาก็ได้นะครับว่า อยากได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเซลล์อาร์ตจัดให้นะครับผมไม่ต้องห่วงก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของอาร์ตโตโยต้านครธนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ครั้งต่อไปก็จะพารถอะไรมาให้ดูกันอีกก็เดี๋ยวติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวไปนะครับผมสวัสดีครับ